เป็ดเดินมาหา โอ้ย ทำไมคุ้นคนจังเลย หืม สบายดีไหม นี่ <laughs> ดูเป็ดค่ะ ดูเป็ด เป็ดอะไรเนี่ย กับกับกับ กาเป็ดอาบน้ำในคลอง ไม่กลัวคนเลยนะ มานั่งฟัง มายืนฟังเราคุยกันเฉยเลย หืม ไม่กลัวเลยนะ หืม สบายดีไหม สบายดีไหม โอ้สบายดี สวยจังเลยนะ สวยจริงเลยนะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไอ้นกก็อยากจะคุยด้วย ไอ้เจ้านก หืม ไอ้เจ้านกเจ้าเป็ด ไอ้เจ้านกก็ไม่ไปไหน อยากจะคุยด้วย เป็นนกหรือเป็นกาน่ะ หืม ไอ้เจ้าเป็ดก็เดินมาหาดูดิ มานั่ง สวยนะเราสวยนะ สวยนะ อยากกินขนมสิเรา หืม ทั้งเป็ดทั้งนกมาขอกินขนมเลยเด้ ไม่กลัวเลย ไม่กลัวเลย เดินมาหาเฉยเลย หมดแล้ว ไม่มีอะไรให้กินหรอก เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาให้กินใหม่ นะ สวยนะเราสวยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไปไหนล่ะ เฮโดเหรอ เฮโด เฮโด กลับก่อนนะ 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 ค่อยเจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่นะ เฮโด เจอกันใหม่นะจ๊ะเป็ด เจ้านกเจ้าเป็ดทั้งหลาย เจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่นะ เจอกันใหม่ ไม่ต้องอยากกลับด้วยเหรอ เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงเลย เห็นเป็ดแม่กับลูกไหมคะ นั่น เป็ดแม่กับลูก อยู่ในโพรงหญ้า เนี่ย ค่ะ เห็นเป็ดบ่ค่ะ แม่เป็ดกับลูกเป็ดค่ะ เพิ่นเลี้ยงลูก ลูกสามสี่ตัวค่ะ เพิ่นลอย พากันหากิน เข้าไปโพรงหญ้าแล้วค่ะ บ่เห็นซ้ำ มื้อนี้พามาเบิ่งแม่น้ำย่างตากอากาศค่ะ อากาศดี แดดดีค่ะ ค่ะ พากันมาย่างออกกำลังกาย ร่มไม้ โอ้ย อากาศดีค่ะ เป็นแม่น้ำ บ่แม่นทะเลเด้อค่ะ หม่องคนพักผ่อนค่ะ น้ำก็ใสใส หม่องคนมาว่ายน้ำพักผ่อนค่ะ อยู่เวนิสบอยค่ะ ค่ะ อุ้ย พู้น เพิ่นพาลูกเพิ่นเล่นน้ำ ปุ้ม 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 อยู่ไกลค่ะตอนนี้ ค่ะ มาเบิ่งรอบๆ เนาะ รอบๆ เป็นสวนสาธารณะ ให้คนมาย่างเล่น มาว่ายน้ำ ค่ะ บรรยากาศดีดีค่ะ เอาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศร่มรื่นยามแดดๆ สิมาว่ายน้ำค่ะ เห็นเป็ดบ่ค่ะแม่เป็ด เพิ่นกำลังเลี้ยงลูกลูกมีโตหนึ่ง สองโต สามโต ลูกสามโตค่ะ พุ่นน่ะสี่โตพุ่น ลูกสี่โตค่ะ ดอกไม้ คืองามแท้ค่ะดอกไม้ทั้งพุ่นเบิ่งน่ะ เป็ดน้อย นั่น สามโต นี่เพิ่นว่ายน้ำ ว่ายอยู่ ใกล้ๆดอกไม้เอ้า กำลังเป็นตาฮักค่ะ นั่นนั่น เห็นบ่ค่ะ ค่ะ มาเบิ่งความน่ารักสดใสบรรยากาศดีๆเนาะค่ะ แม่เพิ่นเอิ้น ได้ยินแม่เพิ่นเอิ้นว่า อือหือ น่าฮักค่ะ เป็ดน้อย เป็ดน้อยน่ารัก พุ่นน่ะเล่นน้ำ พุ่นพุ่น พุ่น เฮ้ยเป็ดน้อยเล่นน้ำค่ะ